ทุยโอ้ยโหล้ำโอ้ย
โอ้ย
นี่นี่นี่กูเรียนรู้มากูไปเจอ
ล้ำ
pro player มาในเซิร์ฟผม
เอามาโอ้โหของจริงครับพี่
ก็แอร์ซัพพอร์ตก็ซัพพอร์ต
กูเจอมาก็สอนมา
เชี่ยโอ้โหเป็นลูกศิษย์มาเฉียบว่ะ
มันไปเป็นลูกศิษย์มาเขาบอกให้กูไปรบนะเขาก็ทิ้งกูไว้ตรงนั้นนะ
อ๋อเขาส่งมึงไปตายแนวหน้าใช่ไหม
เขาส่งไปตายแนวหน้าตรงท่าเรือกับไอ้
อืม
เขาไม่สอนอะไรมึงแล้วส่งมึงไปท่าเรือหวังจะยึดท่าเรือได้ใช่ไหม
ตาลนะ ใช่เขาบอกว่าคุณเขาบอกให้ภารกิจมาคือขึ้นฮอมากดอะไรกด R กดอะไรเพื่อลงสอนทุกอย่างพอปล่อยเสร็จปุ๊บเขาไปเลย
ว้าว
ทำไมเหตุการณ์มันคุ้นๆจังเลยวะ
มันอาจจะเป็นพวกสายต้องยิงมาทิ้งเปล่าวะ
ใช่เหรอ
มันไปทำอะไรอ่ะ
เนี่ยดูดิ
มันเป็นพวก
มันไป
ดูกูวินดูตรงซ้ายดิ
เฮ้ยมันเป็นพวกสายวะ
ดูดิ
เฮีย ปล่อยแม่งไว้ตรงนั้นน่ะ
ดูดิ
เนี่ย
ช่างหัวไอ้เกมกูหิวเลือดแล้ว กูไม่สนละ
ใครเล่าจะสน
เยอะ โอ้ยใครเล่าจะสนไอ้เกมแตก ไอ้นิวกลับบ้านไปเอาปืนอื่นนะ ใครเราจะสอน
มันไม่อยู่ก็เหงาเนาะมันอยู่ก็รำคาญ
ไอ้เฮียมึงนั่งทำเฮียอะไรสัส
มันคือการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมพี่
ตายเฮีย
แต่เจอมันทีไรก็ลืม
ตาย
พรุ่งนี้กูต้องเอาโพสต์อิทแปะหน้าผากตัวเองไว้ว่าเจอไอวินอย่าลืมเอารองเท้าแตะตบปากไอ้เหี้ย
ตาย ยิงกับพี่อะไรเจอปืนโกนกู.50เอาเชี่ยปืนหมด
เขายิงเพื่อนตัวเองได้ปะวะ
ตูน
ผมไม่ตายไอ้เหี้ย
กลับบ้านไปหาไอ้เกมกัน ชุบกูขึ้นมาตายเหรอเนี่ย
โอ้ขึ้นไม่ได้โอ้สวายไอ้เหี้ย ตายไปเหี้ยได้ขึ้นไปชุบก็เหนื่อย
ไปเรามาเอารถบรรทุกกันดีกว่านิว
มีด้วยเหรอ
เอาซื้อสิครับ ไม่มีก็ซื้อไม่มีก็ซื้อ
ไม่มีเงินนะ ไม่มีเงินนะเด็ก
ก็ไม่กูซื้อได้กูมีอยู่100,000
โอ้โหเฮียเศรษฐีว่ะเฮ้ยแต่มึงแอครวยอ่ะเมื่อกี้กูมีอยู่100,000อะ
เออกูแอครวยกูแอครวย
แล้วมึงแอคทำเฮียอะไรอ่ะ
<laughs>
ยังไงก็ดี
เซเว่นเซเว่น
ไม่มีเฮียนะไหนเฮีย พวกเฮียนะแม่งขโมยของจากร้านสะดวกซื้อไปหมดแล้วไอ้สัส เฮ้ยแรงกว่าพี่พี่
ไปแล้วไปแล้ว
พี่ตัดดาวเว้ย
ต่อไปเวลาจะบุกที่ไหนนะครับใส่ตีมให้ถูกต้อง
ปลูกทะเลทรายอะตอนเนี้ย
อืม
เอาไปก่อนเลย ในเกมอะ
อืม
อะไรคอมแบท
ผมไม่โดนเลยเฮีย
ดูเพื่อนยิง
อืม
วิ่งตัดหน้าเพื่อน ข้างหลังมา ระวัง
โอ้
ข้างหลังมานะ
โอ้โดนกัดยิง
โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ย
ตายหมดตี
ไอ้ทางนี้ไม่เข้ายากกว่าตรงนั้นอีก
ปล่อยฉันไว้ข้างบนก็ได้
ฝาลาแล้ว
ฉันเป็นสนายนะ
ลาเลยลาโลกกันหมดเลยเฮีย
แต่
สวัสดีครับ โอ้ยืนแอคไอสัตว์ไปดีกว่า
ไป
โอ้ไม่ต้องตอบอะคือกูแอคอะกูเท่แล้ว
เชียพร้อมกับ AK47 อ่ะ
เอ้ย
ไม่ใช่อะไร
ไม่อัพแพดอ่ะหรือว่าเขาของ ก้นคลังมาใช้
หมดแล้วหมดแล้ว
งบหมด
หมดหมดเป็นปลายแถว เป็นปลายแถวอันไซต์
อ๋อ เฮีย งบหมดจริง
ปฏิบัติการเนี้ยมันเสี่ยงเกินไป
อ๋อ
แทรกซึม
มันไม่คุ้มใช่ไหมที่เอาของดีให้ใช่ไหม
อะไรมันเป็นปฏิบัติการแทรกซึมดูดิมีอยู่3 คนนะไอ้เหี้ย
แทรกซึม
ปฏิบัติการส้วมซึม
เหม็นเลยสัส กูถามว่าใครชื่อ ใส่ไม่เคยดู
งั้นขี้ใคร ผมไม่รู้
เงียว
โอ้เรากำลังจะตายกันหมดไอ้เหี้ยคอกำลังควงสว่านไอ้เหี้ยเรากำลังจะร่วง
ไอ้ เนี่ยจะให้โดดร่มในแค่นี้เหรอ สูงกว่านี้ไม่ได้เหรออ๋อให้โดดโรยลงไปใช่ไหมโรยไงอ่ะอาไหม โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วไอ้สัตว์
ก็ <laughs> มันเหวี่ยงอยู่ใจเย็น
เนี่ย ถึงตรงนี้ไหม กูคือแบ็คแมน
เปิดไงเอาสอนกูก่อน
ไปด้วย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไม่บอกไอ้กูก็ลืมไอ้ที่มันกูเปิดไงวะ
ลงอย่างนิ่ม
ฟัก แล้วมันเปิดไงอ่ะนิว
ตัวจี
ตัวจีเหรอ ไอ้สัตว์ พี่ให้กูลงไปบนเขา
ใช่
อ่ะ มา
ไปไป
สูตร ไป ข้างหน้า
ไปละ
ข้างหน้าโอ้โหเฮียแม่งส่งกูตรงนี้เลยอะ ให้กูเดินลงเขาไปอีกโอ้
<laughs>
กูจะเป็นบ้าปะ
นะใครวะ ไม่เดินลงเราไม่เดินลง
อืมใครเขาเดินลง
เฮ้ย เฮ้ยเอาหัวเย็ดเฉียว
โอ้เฮียเฮียเฮียโดนยิงโดนยิง
<laughs> ไปรับที่เดี๋ยวไปรอรับแล้วกัน
โอ้ย
โอ้มาแล้ว
เอาตายแล้ว
ไหนบอกกดจีกลางได้ไม่เห็นกูกลางเลย
มันต้อง
กระจอกสัตว์
มันไม่ต้องใส่กระเป๋าอะไรใช่ไหม
ไม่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 
รู้สึกดีเลย
ทำทำไมวิน
เฮ้ยเฮ้ยคอไหลคอไหลกิ้งคอกิ้ง ไปรอละ
ไอ้สัส
โอ้ชีวิตมันน่าเศร้าจังวะ
เอือ
โอ้
อ่า
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวดูฮอกิ้งมัน
อ้าว พออะไรแล้วเกมตาย
คอ คอมันไหลจอดปุ๊บแล้วคอออกคอปุ๊บไหลเลย
จะเป็นบ้าวะ
เศร้าสัตว์
ตกน้ำเฉยลืมมองทางโอ้กำลังตามน้ำอยู่กำลังตามน้ำอยู่ เราจะขึ้นหลุดพ้นจากตรงนี้ใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห น้ำเย็นจุงเฮ้ย เฮ้ย ออกมาได้แล้วที ไอ้เวน มาขวางกูทำไมกูจะไปปฏิบัติหน้าที่ ยี่ มันก็จะล่วงลงมาเอาอย่า
อ่า <laughs> รู้ได้ไง
ไปแล้ว
มันช้า
ไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้ว
ไอ้เชี่ยมีคนแอบแอมบูชกู